รองเท้าได้สิกัดตีนี่กูน้อยนะ
เดี๋ยว เบิ่งเบิ่ง
แม่ใส่รองเท้าเขามา
เขาปล่อยออกมา มาพาผู้สาวมา พูดน่ะ
สู้ตายค่ะ
<laughs> สุดใจค่ะ ไปแปลงไหน
นี่เด้หนทางเนี่ย
ผักบุ้งผักบุ้งก็มีหมดเด้
ทางรถนะ
นั่นละ
ไปเข้าไป
สู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ
โอ้เข้านะ ไม่หลายเด้อ
ใส่หัวใหญ่นั่นว่าอยู่หม้องใดก็ไอ้ ใส่ว่าปลาปลาอยู่หม้องใดก็
อันนี้ก็กินได้นี่ ต้นนั้น อันนี้กินแซ่บเลยไปลวกออกขมนิดๆเนี่ย
เห็นบ่ พากันกินมัวสัวตาย
อีหลี บ่บ่ได้มั่วซั่วบ้านนี่กินได้หมด แม้แต่ต้นนี่เขาก็กินเนี่ย
เอาไปลวกอ่ะ
อันเขาไป กินเป็นน้ำมัน นี่มันกินได้หมดนี่ครับ
ไอ้ ขอรองเท้าไว้เด้อเราใส่หยุดไปซื้อเด้อเรา
โอ้ยเดี๋ยวว่า เนี่ยเนี่ย เยี่ยมพ่อเรียบร้อย
ต้มดีนะครับคิดว่า
อุ้ย
ก่อนเลยไม่กินใจ กินเหลือ
วันหยุดวันหยุด
นี่ว่าอยู่ข้าบนหน่วยใบไอ้
ขออนุญาตเขาได้หรอก เขาให้มาแล้วออกมาแล้ว
เอาผมมันมาต้มกิน
ต้นมันน่ะ
ไม่ไม่ใช่ต้นมันหรอก ต้นดอกไม้น่ะ
ต้นนี้ยังต้นกามปูบ่
ไม่ต้นดอกไม้แดงๆน่ะ
กามปูตัวนี่เห็นไหม
ฮะ
เลาะเลาะเลาะครับเลาะ
เลิศค่ะดีก็ไม่ได้ใส่ส้นสูงมาเนาะ
เป็นมือกล้องให้เขาเด้อบ่ต้องเบิ่งกับคนไหนถ่ายอ่ะ
ที่ฮอนนอกอีก คนโรคจิตบ่ต้องเบิ่งเจ้าของดอก
<laughs>